สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Doom by fate นะ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเหมือน Forsaken หรืออะไรไหม แต่ว่าผมเห็นมี skin กัปตันเพลควอดอินมาเอล แล้วก็เจฟ the Killer ผมเพิ่งซื้อมาเล่นได้เนี่ย มาดูกันว่า skill จะเหมือนเจ้าเจฟในเขตความรุนแรงไหมใครที่ไม่รู้ว่าเจฟในเขตความรุนแรงเป็นยังไงก็ มันจะมี skill หนึ่งชื่อว่า Frenzy มันจะมีโหมดคล้ายกันไหมไม่รู้ เนี่ย อันนี้เป็นของเขตความรุนแรงนะ ผมเอา footage ขึ้นนะ มันจะเป็นตัวแบบว่าพุ่งแทง พุ่งแทงยังไงพุ่งไปเนี่ยซึ่งให้ผมเดาเกมนี้มันชาร์จตีไม่ได้แน่นอน เพราะว่ามันออกเป็นแนว stamina เหมือน Forsaken นะเนาะถ้าให้ผมคิดว่านะ น่าจะประมาณเนี่ย ตอนใช้ skill Frenzy มันอะแทงหนึ่งคนพุ่งไปเรื่อยๆ ก็อาจจะไม่ใช่แต่อาจจะมี skill ที่คล้ายกันเนาะโอเค งั้นเราไปดูเกมจริง ๆ กันเลยนะครับผม เจฟ the Killer อ่ะ เอ้ยถ้าเปิดตัวก็ได้ เอ้ยตกใจหมด โอ้โห แล้วเจฟมันมาอยู่ใน Area 51ได้ยังไงล่ะเนี่ยเออช่างมันเถอะผมไม่ได้รู้ในเรื่อง Doom by Fate ซะแล้วมาดูกันว่าโหมด Frenzy ใช้ดีไหม มาดูวิธีเก็บโหมด Frenzy นะครับผมก็คือการย่อง ย่องละมั้ง มันเป็นตัวแอบ stealth เหรอหรือยังไง โอเค โอเค ออกมาจากโหมดปั๊บแล้วก็กด Frenzy แล้วก็วิ่งไปเลย อ่ะรอจังหวะใช้ปืนลูกซองแล้วพุ่งไปแทง โดนไปหนึ่งแผลครับผมอ้าวพุ่งจับไม่โดนอ้าวเขาบล็อก ตีนะตีนะ จะตีนะแต่เล็งมาหนึ่งโอ้ย Frenzy หมด เจฟน่าจะเล่นยากอยู่นะ เพราะว่าต้องเก็บ Frenzy เปิดไวๆจะไปไหน ไปแล้วนะเอาวิ่งอย่างไวอ่ะโหมด Frenzy ครบ เปิดโหมดกลับมาแล้วก็กดวิ่ง บล็อกไม่ได้ดิรู้จักคำว่าซ้ำไม่ตายไหมเอออีวาเอลปาหอกใส่นี่ไม่เอาจะตีแล้วดอกท้าย ดอกท้ายก็ไม่กันเลย วิ่งไปตี30 damage ตาย แกต้องตาย อิสมาเอล อิสมาเอลบล็อกเอาบล็อกเหรอตอนนั้นเล่นเชิงพอก่อน เล่นเชิงก่อน โอ้เขาไปไกลแล้วเราเปิด Frenzy เลย เขาวิ่งไปได้ไกลแล้วเราเปิด Frenzy เลย พุ่งไป ซ้ำ ตาย เยี่ยมเลย ผมจะเน้นเก็บ survivalist อย่างเบคอนเป็น last man นะครับผมเพราะว่าจะได้ไล่เขาเลยไม่น่ารำคาญ แต่ถ้ามันจำเป็นผมก็จะฆ่าเขาไปเลย อ้าว อันนี้ทำอะไร เรียบร้อย โดนแทง ฟันหนึ่งรอบ ฟันอีกเอาไม่โดน เอาบล็อกพอดีอีก เกม Doom by Fate ที่เล่นยากนะครับเนี่ย แต่ hitbox เนี่ยกว้างเป็นวานเลยโอ้โห แต่มันก็สมดุลในแบบของเขาอะเนาะ เพราะเซอร์ในเกมนี้รี cooldown skill อย่างไวเลย อ๋อแล้วมันไปไหนแล้วเนี่ยเอา ใจเอเจนโด เปิดเฟซซี่วิ่งไล่แทงเฟซซี่นี่อ้าวไม่โดนเฉย แต่ไม่โดนไม่เป็นไรเปิดโหมดข้างไว้ก่อน แกต้องตายกับตัน ไม่นี่แทงแทง ตาย ซ้ำไปได้หนึ่งที แล้วก็วิ่งขึ้นไปเฟนซี่ก็หมดอีกโอ้เก็บใหม่อีก โอ้ชีวิตกู <laughs> เฮ้ยเจฟเฟนซี่มันควรอยู่นานกว่านี้สิวะ เอายังไงเอายังไงเอายังไง เอายังไงคุณทหารเอากับผมยังไง เอายังไงครับคุณทหาร ถ้าไล่คุณไม่ได้ผมก็จะไล่เจนโดนะ แทงเลยหนึ่งครั้งแทง เตะหนึ่งที ฟัน มันจะฟันนะ ทำใช้ skill ไม่ค่อยโดนก็ขอโทษด้วยนะเพราะผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้เซียนเนาะ เพิ่งเข้ามาครั้งแรกอะไรเยอะ ไม่เป็นไรไล่เจนโดก็ได้ เพราะเวลามันจะหมดละการที่เราฆ่าตัวที่มันฆ่าได้มันจะดีกว่า stamina ก็จะหมดแล้วโอ้ย stamina หมดรีแบบเกมนี้ stamina อย่างไวอ้าวทำอะไรเจนโดนี่ไงเรียบร้อยตาย ไหนใครเบคอนนายใช่ไหมเพื่อน ไฟฉายสองตาบ่อยเหลือเกินเปิด frenzy วิ่งไล่แทงเลยไม่ไง เก็บหลอด stealth ครับ แจ้งว่าจะเก็บแต่ไม่เก็บให้ครบครับผมเพราะเวลามันจะหมด อ่ะจูเหรอจูเหรอ จูตึงนะเนี่ยแต่1 นาทีนี่เขาจะรอดไหม เวลาเหลือ30 กว่าวิผมจะฆ่าเขาได้ไหมเนี่ย ฟันหนึ่งแผล สองแผล แผลที่สามไม่โดน แผลที่สี่ก็น่าจะไม่โดนนะโอ้โหผมไม่โดนจริง ติดอะไรไม่รู้ แผลที่สี่ แผลที่สี่ ไม่เป็นไรพุ่งไปแทงเลย ฮะเลยอีกแล้วเหรอ โอ้ยจับก็ไม่โดนจับแทงไม่โดนอีก7 วิสุดท้าย7 วิสุดท้าย5 4 3 2เออโดนมาดี Last Man Standing มาแล้ว โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้นะเนี่ย ไหนอยู่ไหนครับผม เก็บเกรดให้ครบแล้วก็วิ่งขึ้นไปแทง เขาจะลงมาไหมเขาลงมานะ ผมเปิดโหมดวิ่งไล่ล่าเลย เขาบล็อกผมก็ฟันแบบนี้ ขอหน่อย ขอหน่อย นี่ โอ้ยแล้วมุมกล้องมันต่ำลงเกิดอะไรขึ้น ผมน่าจะลืมปรับ อ้าวบล็อก บล็อกไปกับตอนแฟนซีหมด เออ ก็ถือว่าดีอยู่ อยู่ไหนทหาร เองจะไปไหน คุณทหารมาหาผมก่อน อย่าเพิ่ง โอ้โหไม่โดนเลยวะ เอาลูกซองเขาก็ไม่โดน เอาแต่เขาบล็อกโดน แย่แย่แย่วันนี้ไม่ดีไม่ดี ฮะ อะไรอ่ะ ก็ว่ารอบล็อกเขาหมดแล้วนะ ไม่ไหวแล้วอ่ะแกจะไปไหนฐานนี่ไง พุ่งไปฟันโนนหนึ่งที โอ้โห เหลือ20วิผมจะฆ่าเขาได้ไปเนี่ย เลือดเขาเหลือเท่าไหร่ โอ้ตอนนี้เลือดเขา low แล้ว เลือดเถอะ เลือดเริ่ม low แล้วใช่ไหมคุณทหาร คุณต้องตาย ตายซะเพราะคุณตาย อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย อันนี้ก่อนเวรกรรมจะฆ่าเขาได้ไหมเนี่ยเรียบร้อย ตายซะ แล้วก็ชนะไปแบบใสๆครับผม <laughs> อุ้ยจะตกใจกับฉากปิดตัวเหลือเกิน Go to sleep หรือไงวะเนี่ย